อ่อนหมากฝรั่งอ่อนค่ะ วันนี้จะพาทุกคนกิน ตำ อันนี้เป็นตำองุ่นป่าหรือว่าส้มโก้ยหรือหมากอีโก้ยนะคะทุกคน วิธีตำก็ไม่ยากนะคะ ใส่ลงไปใส่พริก วันนี้เรากินแบบไม่เผ็ดเนาะ ใครมีหมากสีดาอ่อนก็ใส่สีดาอ่อนนะคะ เอามาตัดกับเปรี้ยวเนาะ ใครมีต้นอะลางก็เอาต้นอะลาง แต่ว่าอายไม่มี อายก็จะเอาเป็น ปีกล้วย เอามาตัดเปรี้ยวเนาะ ตัดความคันของต้นหมากอันนี้นะ เขาจะมีความคันนะคะ ทุกคน คันคอเนาะ ผลของอีโก้ยหรือ หมาก องุ่นป่าใส่ลงไป ก่อนอื่นนะคะ จะบอกว่าอีโก้ยหรือองุ่นป่าอย่างเงี้ย ยอดก็กินได้นะ ผลไม้เป็นผลก็กินได้ แต่ว่าอย่ากินเยอะจะมีความคันคอและเคืองคอนะคะ ทางที่ดีคือให้เอามาตำ ให้เอามาตำหรือ เอามาจิ้มกับน้ำแถวบ้านอายก็จะเจอแค่ข้างริมห้วยนะคะ ตามป่าก็จะหา ได้ค่อนข้างที่จะยากนะ เสร็จแล้วเราก็มาตำ น้ำตาลปลาร้านัวบ่เป็นตอนจ้ะ ครับ เสร็จแล้วตำหมากอีโก้ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมากินตำโบราณนั่นก็คือตำองุ่นป่า นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนจะคล้ายองุ่นเกือบจะทุกอย่างนะคะหรือว่าบางพื้นที่เรียกว่าหมากอีโก้ยนะคะ ถ้าสมมุติว่ากินแบบเพียวๆอย่างนี้ กินแบบสดๆอย่างเงี้ย จะมีความระคายคอ คันคอนะคะ แนะนำให้เอาไปตำ หรือว่ากินกับน้ำพริก จิ้มเกลือ นะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ ใบ ใช้สำหรับแก้ไอ แก้ช้ำใน แก้หอบหืด ขับฟอกเลือดละ ขับฟอกเลือดโลหิตระดู ยาพื้นบ้านอีสาน ใช้รากฝนน้ำดื่มแก้ไข้ ผสมลำต้นหรือ รสสุคนนะคะ ชิมก่อนเด้อ แบบ ได้การแซ่บแซ่บเลย ประโยชน์ทางอาหาร ยอดอ่อน รับประทานเป็นผักสดมีรสหวานอมเปรี้ยว ผลอ่อนตำต้มตำน้ำพริกหรือใส่ส้มตำเพราะมีรสเปรี้ยว ถ้ารับประทานดอกมากจะทำให้ระคายคอ ชาวบ้านจะจิ้มเกลือก่อนรับประทานสรรพคุณ แก้ช้ำในแก้ไอนะคะ เป็นยาระบายอ่อนๆขับฟอกโลหิตนะคะทุกคน ใครไม่เคยกินก็อย่าลองกินเนาะ อันนี้จะเกิดใน ป่าชื้นนะคะ ตามลำห้วย แบบ แต่ ตำต้องตำใส่ หมากซีดาอ่อนหมากฝรั่งอ่อนค่ะ ต้นอลัง หรือ ปีกล้วย อร่อย มีความระคายคอ คันคอนิดๆแต่พอเอาอันนี้มาตัดหายทุกคน แต่ก็ไม่100%นะคะ ขนาดว่ารายการ ภัตตาคารบ้านทุ่งอ่ะ ยังเอาไปทำอาหารเลยนะ ออกรายการนะคะเนี่ย ถ้าต่ำแต่มันกระสิระคายคออยู่เด้อ ถ้าชิมนะคะ ถ้าชิมเม็ดแรกรู้เลยว่าระคายคอคันคอนะคะ เอาไปจิ้มเกลือ อย่างเงี้ยเห็นปะ ต่ำ แกง แล้วแต่ภาค ไปกัน เป็นยาระบายอ่อนๆนะ อย่ากินเยอะ ไม่ใช่แบบว่า คันคอแบบ อยากเกาหรือว่าต้องกินน้ำตามไม่ใช่มันระคายคอซะ ถ้ากินแบบผลสดนะ สุกเป็นสีดำเหมือนองุ่นเลย หวานออก คัน มาตำคืออร่อยที่สุด แบบ เสียดายว่ามีปลาร้าตอน ปลาร้าตอน จะอร่อยกว่านี้ อันนี้ปลาร้าดิบอยู่แต่มันไม่เป็นตอน อันนี้แบบตัดเปรี้ยวได้ดีมากเลยนะ ใส่พอดีบ่ฟาด แบบ พอดีแซ่บเลยตำส่ำนี้ เอาเจาะ ตำเอาเจาะเขาเอิ้น ปี เบิ่งดู ใส่คักๆ ดู แซ่บ แนะนำให้ใส่สีดาน้อยดีกว่า ว่าปลาร้ามันได้ไม่รู้เนาะ เป็นผล หมากอีโก้ย เยี่ยมเกลือ แตกต่างกับกินเฉยๆ มากเลย ไม่คันคอ กินเฉยๆ คันคอ เกลือเค็มขนาด แซ่บกว่าตำอยู่ เราแต่มัก เม็ดใหญ่อยู่นะ ได้การหัวนะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย